เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะ พบกับผมนาย
เย้
นาเซอร์นะฮะ
เล่นกับพวก 1,700
พูดอะไรวะ ไม่ได้กี้ไม่ได้ยินโอเคนะฮะ
Fade.
ตอนนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่ผมคิดว่า เป็นฮีโร่ที่ แข็งแกร่งตัวหนึ่งนะฮะ
Nighthound.
ไป
Lodestone.
นี่ฮะ
โอ้ พี่เจเล่นงี้เลยเหรอ
Legionnaire นะฮะ คือฮีโร่ที่ผมเล่น ลองเล่นดู นะฮะ
เอา
โอเคนะฮะ ก็ฮีโร่ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นฮีโร่สาย strength นะฮะ ก็คล้ายๆกับแอคใน .A นะฮะ ก็ที่ผมเลือกมา 2 ตัวนะฮะ
Emerald Warden.
ก็มี Legionnaire มี Lordstone ทีมเขาก็มี Night Hound มี Fade มี Warden นะฮะ
Blood Hunter.
มังกรนะ
Blood Hunter หยิบออกมาแล้ว โอ้โห มันไม่คิดจะเล่น
Draconus.
support กันบ้างไงเนี่ย
Sandwraith.
<laughs> โอเค โอเค
มาเดี๋ยวผมไปเล่นล่างกับพี่เขา
โอเค เหลืออีก2ตัวทีม เขายังไม่เลือกนะฮะ ก็เดี๋ยวไปทวนชื่อตัวละครอีกทีในเกมเลยละกันนะครับ ตอนนี้ก็รอเขาเลือกตัวละครให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะฮะ โอเค โอเค
Predator. Let's get it on. Malikan.
แล้วใครมันมาตึงตึงตอนที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย ผมก็ไม่อยากพับหน้าจอไปอ่านข้อความซะด้วยสิ เดี๋ยวเกมมันจะขาดตอนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปฟาร์มนะ
Prepare yourselves.
โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็บอกเพื่อนว่าผมไปฟาร์มข้างบนนะฮะ ก็คุณผู้ชมนะฮะ น้องๆหนูๆพี่ๆอะไรฮะ ก็สามารถเลียนแบบ step ผมได้นะฮะ ไม่มีลิขสิทธิ์ฮะ ผมก็ไป ศึกษามาจากต่างประเทศอีกทีนึงฮะ นี่เป็นวิธีของการลาก creep นะฮะ ผมจะทำให้ดูฮะ ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็ เป็น step ที่ค่อนข้างใช้ได้พอสมควรนะฮะ
เอาฟาร์มเหรอพี่
อย่างแรกนะฮะ เราก็พยายามเคลียร์ต้นไม้แถวๆนี้ออกให้หมดเลยนะฮะ เพื่อเราจะได้ลาก creep มาปุ๊บ แล้วเราก็ไปลากชุดนี้ได้ต่อ แบบจะลากได้2ชุดเลย ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยลากไปพร้อมกันนะฮะ คือเป็นการ stack creep อีกแบบหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะ ว่าเวลได้ไวขึ้นนะฮะ ก็พูดอาจจะลิ้นพันกันนะฮะ ก็ ต้องขออภัยนะฮะ พอดี <laughs> ก็ cast มาพอสมควรนะ แต่ว่า คลิปมันไม่ค่อยดีผมก็เลยลบทิ้งไปนะฮะ เนี่ยฮะ พยายามเคลียร์ต้นไม้แถวนี้ให้หมดนะ ส่วนการลาก creep นั้นจะเป็นยังไงก็คอยติดตามชมอีกทีละกันนะครับผม นะฮะ ก็เป็น step ที่ใครๆก็ทำได้ฮะ แต่ต้องใช้จังหวะในการลากนิดนึงนะฮะ โอเคฮะ ก็ มันไม่มี support อะทีมเขาก็ไม่มีเหมือนกันเว้ย คนไทยแม่งหัวใจ carry จริงอะจริงๆผมกะจะเล่นแทงนะ แต่ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ฟาร์มค่อนข้างไวนะฮะ ก็ ชอบนะ ส่วนตัวแล้วผมชอบ นี่เห็นไหมผมเคลียร์จะหมดละต้นไม้เหลือต้นนี้ต้นเดียว ก็แล้วแต่ฮะ จริงๆตรงนี้ต้นนี้ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ฮะ แต่ แล้วแต่ฮะ ก็บอกแล้วฮะว่าแล้วแต่ <laughs> เราก็รอ creep ตรงนี้เกิดนะฮะ เราก็ไปดูทางอื่นเขาบวกกันฮะ ในฮาวมากลางซะด้วยเย็ดเด้ บัตร hunter ต้องโหดนะฮะ จะได้แบบเจ็ดจี๊ดเลย เออ เอ้าไอ้เหี้ยไม่ตีอ่ะ นะจากนั้น creep ก็จะเกิดนะครับผม แล้ววินาทีที่ 54 นะฮะ 53 หรือว่า 54 ก็ได้ เราจะทำการลาก creep เลยนะฮะ ไอ้ตรงนี้เราไม่ต้องไปปาขวานนะฮะ เราวิ่งเข้าไปดูนะ ปึ๊บ แล้วตรงนี้เราก็ปาขวานใส่ฮะ ปึ๊บ เราก็วิ่งขึ้นมา เรา creep ว่าจะเกิดแต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะช้าไปหน่อยนะ ช่างมันไม่เป็นไรครับผม ก็ creep ตรงนี้ก็ได้มา2ชุดฮะ ก็ฟาร์มเลย นะฮะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆฮะ น้องๆหนูๆไปทำตามได้นะฮะ จะพูดซ้ำในนักหนา น้องๆหนูๆบอกครับผม นะ ตรงนี้ก็วิ่งใส่แม่งเลย ตอนนี้เราก็ยังไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะฮีโร่ของเรา
ระวังไม่อยู่แล้วพี่เคระวัง
โอเค เอ้าไอสัตว์นี่มา ทำหอกอะไรอะ เอ้าไอสัตว์ เฮ้ย มึงมากดฟาร์มกูเวล1เลยเหรอ ทำไมมึงโหดจังวะ มึงมาดิไอสัตว์ ไม่สนใจหรอก โอ้โห กดฟาร์มเวล1เลยครับผม คุณผู้ชม เห็นไหมแป๊บเดียวผมเวล3ละ เห็นไหม ไหวปะล่ะ เชี่ยแม่งโดนกดฟาร์มอ่ะ
เลนก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียนไปเลย ตอนนี้ก็เติมเลือดเติม mana ครับผม
แสบที่หายเลย
เติมเลือดเติม mana อะไรให้พร้อมอ่ะ
มาหาพ่อเหรอเป็ดเป็ด
เราก็จะ ทำการลาก creep อีกรอบหนึ่งนะฮะ
เอา
เดี๋ยวตีไปก่อนตรงนี้ ในหาเวล4แล้วเนี่ยไวเว้ย นี่ไง ไอ้รู้สึกว่า monster เริ่มตีเราไม่เข้านะฮะ ก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะฮะ เราก็รอเวลานะฮะ ถ้าเกิดมันขึ้นที่วิที่40ขึ้นไปแล้วเราก็รอเลยนะฮะ 53ครับผม 2 3 โยน เราก็วิ่งไป จากนั้นคลิปตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะฮะ
ได้กลิ่นคาวเลือด
มันจะทำให้ skill 3ของเราหมุนเร็วขึ้นนะครับผม
ขนม
เราก็มาตีตรงนี้รอก่อน อย่างนั้น ยิ่ง monster เยอะเท่าไหร่ฮะตัวเรายิ่งหมุนง่ายขึ้นนะฮะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมไปแล้ว เยอะใช่ไหม monster เยอะใช่ไหมเยี่ยมไปเลยนะฮะ นี่ไงนี่ไง เยี่ยม เยี่ยมไปเลยพี่น้อง แป๊บเดียวฮะฟาร์มป่าก็เวลไวได้ฮะใครบอกว่าฟาร์มป่าต้องเวลช้าครับผม เห็นไหม เห็นไหมดูผมเวลอะไรแล้ว
For the Legion! They are afraid.
Know your place, peasant.
ตีเลยเอ้ย เฮ้ย monster ชุดนี้ถึกเหมือนกันนะเนี่ย ตีตีตี นั่นแหละเยี่ยมเยี่ยม โอเค
เออมันดีนะ
โอเคเวล6แล้วครับผม ก็ออกไปไล่แก๊งเพื่อนๆได้แล้วแหละ นะ แต่ก็อย่าพึ่งเลย ในความคิดผม ก็ยังฟาร์มต่อได้อีกนะฮะ โอเคตีไป
มันดีขึ้นหายนะ พี่เจครับพี่เวลาพี่ฟาร์มไหมพี่ไม่ออกโล่สองอันเลย
มาริเคียนแม่ง เอาหน้าสเต็ป
เออสเป
มาริเคียนมาไล่ล่าหาผมในป่าแล้วหรือเปล่าแต่ก็ช่างหัวเขาฮะเห็นไหมขนาดผมไม่ไปได้ไปเรียนอื่นนะฮะ เวลก็ไวได้เหมือนกัน ไปไอหมาน้อยนี่ไงมึงเอาเปล่าฮะหมาน้อย
บนสบาย
เยี่ยม เราก็มาลากคลิปตรงนี้ได้นะฮะนี่เห็นไหม มันเป็นการ ทำตัวเองให้สบายนะฮะ ก็รอนะฮะวินาทีที่53หรือ54ก็ได้ครับผม ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเยอะๆจะพูดอะไรซ้ำนะฮะ คุณผู้ชมเขา รู้เรื่องตั้งแต่พูดครั้งแรกแล้วไอ้เหี้ยนะฮะ เราก็มาฟาร์มตรงนี้ฮะ
มารีเคนหายนะครับ
เห็นไหมฮะเราก็วิ่งกลับไปวิ่งกลับมาฮะสนุกสนานของเราฮะ นี่เห็นไหมมันก็หมุนไปเรื่อย แรงแล้วล่ะ เรามาตีแคปที่ตีคลิปที่เรา stack ไว้ตรงนี้นะฮะ โอ้โห ไอตัวนี้เพียบเลยเว้ยเฮ้ย หมุนนะหมุนไปเรื่อยๆ นั่นแหละเห็นไหมล่ะ ตานี้ทีมผมเซตค่อนข้างดีฮะ ผมสัมผัสได้ฮะ <laughs> นะ สัมผัสได้ เอาละครับผมโอ้ทีมผมเอ้ยสุดยอดสุดยอด
Know your place, peasant.
นะเราก็รอ stack creep ตรงนี้ต่อ เฮ้ย stack creep ฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าไอ้นี่แค่2ตัวไงอันนี้3ตัว ไป stack creep นะฮะเราก็รอ58 59 60ปึ๊บน่ะ creep เหลือ2ชุด เฮ้ยนึกว่าลากเร็วไป น่าเป็นไงอ่ะเห็นไหม เราก็เอาแหวนมาส่งได้แล้วที่ทำโลบล็อกนะฮะ เห็นไหมล่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆที่ผู้ชายก็รู้นะฮะเกี่ยวที่อะไรกันอ่ะ เออ นั่นแหละ เยี่ยมไปเลย อีกอย่างก็ทำให้บัตรเครื่องติดด้วยเราเลือดน้อย <laughs> เกี่ยวอะไรกันด้วยเนี่ย
การเอามาบน
วิว8แล้วครับผมตอนนี้ เห็นนะ วิวคนเดียวไวกว่าบ้านละ ไปกลับบ้านไปไก่น้อย
แล้วไปเลนอื่นดิ
เราก็ stack creep ตรงนี้อีก เออ
อะไรนะ
ไปเลนอื่นดิขออยู่เลนมึงคนเดียว
50 51 52 53 54นั่นแหละ เป็นเทคนิคของเทพฮะไม่เทพจริงทำไม่ได้ฮะ
ไปไหนก็ลำบากที่มานะ
ถ้าใครถามเฮ้ยไปเรียนเทคนิคนี้มาจากไหนบอกเลยฮะพี่ Maser สอนครับผม
มา พี่ผมช่วยพี่ฟาร์มมา
นะ เอ้ย หมุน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 ไปเรื่อยๆมาเรียงๆครับผม นี่ไง บอกเลยพี่ Maser สอนรับรองโอ้โห
มาเลนผม มีตัวเสือกมา
ไม่รู้จักไม่มีใครรู้จัก
แหลกกว่าโทษโทษลูกบาติ๊กแม่งคอมกาก
มึงไอ้เหี้ยอะไรล่ะฮะ
They are afraid.
เอาไอ้สัตว์เอ้ยอยู่สองรีไม่เสร็จ
Let's break their spirit. Watch out! Off with their heads!
เชี่ยไปไหนแล้วเนี่ย
The way.
เรียบร้อยโมหัว
โอ้โห
เอาตายเหรอโทษทีโทษที
Prepare yourselves.
เราก็ได้โล่บล็อกของเราแล้วนะฮะแล้วก็มาส่ง เอา stack creep ได้พอดีครับผม โอเค ฟาร์มยาวๆไปครับผม น่ะ เราก็วิ่งกลับไป เฮ้ยนี่ไง เห็นไหมล่ะ เป็นไงอะ แหมไม่ธรรมดาจริงๆผู้ชายคนนี้ โอ้โหเวล11แล้วเห็นไหมไวปะล่ะ เราก็ฟาร์มไปฮะ
ผมไปดันกลางครับ
เป็นฮีโร่ jungle ฮะ jungle หลายคนงงอะไรวะ jungle คือที่อะไรอ๋อก็ jungle คือฮีโร่ฟาร์มป่านะครับผมรู้ไปด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็พยายาม โอ้ค่า creep เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรา ก็รอฮะรอไม่เราไม่ต้องเร่งรีบอะไรฮะแบบเห็นไหมวาเดนเก็บเวลคนเดียว7เราเวลอะไรแล้ว เห็นไหม step ฮะ step มานี่ไอ้หนู นะฮะเราก็ไล่ creep ไป มีความสุขที่เราทำฮะ ไม่ต้องเบียดเบียนใคร เฮ้ยรีบบวกยังเลย เอ้าเป็นไร
โดนเอาอีกแล้วไอ้เศษ
อ๋อเขาไปบวกกันทางอื่นนะฮะ เรื่องเขาครับผม เราฟาร์มของเราไปใจเย็นนะฮะมันน้ำต้มไก่
แม่งเอาปังตายแล้วไปกลางบาท
One of your structures is under
กูขอหน่อย
เอ้า
กูไม่ได้คิวเลย
วิ่งมาบ้านกูเหรอเดี๋ยวมึงรู้วิ่งมาบ้านกูเหรอ
เฮ้ยแบบนี้ก็จัดไปสองตัวไม่ใช่
วิ่งมาบ้านกูไหมฮะวิ่งมาบ้านกูไหมวิ่งมาบ้านกูไหม
เอ้ยตัวเดียวนี่หว่า
Great axe falls.
วิ่งมาบ้านกูเหรอแหลมเหรอ
โอ้โห คอมโบเขาโห
เออ ให้มันรู้ซะบ้างบ้านใคร ฟาร์มจนเวล12อ่ะดูดิ
They are afraid.
นะฮะเราก็รอ stack creep
เออเดี๋ยวตัวหน้าให้
51 52 53 54โยนเห็นไหม ไม่ยากอ่ะเห็นไหมล่ะ
Let's break their spirit. They are afraid.
เลยนะ
Let the great axe
เราก็ได้รองเท้าแล้วนะฮะ เราก็ซื้อมานามานิดนึงมากินหน่อย มานาหมดแล้ว นี่คลิปเริ่มตีเราไม่เข้าแล้วครับผม
คิวหนึ่งหนีเลย
เรียบร้อย
The axe. Off with their heads.
ถ้าแค่คิวหนึ่งหนีว่ะ
เพื่อนๆถามเมื่อไหร่มึงจะออกจากป่านะ <laughs> เอาเฮ้ยชิบหายละ
กูตายเลย
Prepare yourselves.
ทางอย่างท่านนะ
Let's break
เราก็รอเวลา stack creep นะฮะ
For the Legion. One of your structures is under attack.
นี่ผมฟาร์มเยอะเกินไปหรือเปล่าวิ่งออกไปช่วยเพื่อนได้หรือยังวะเนี่ย อ้าวบัตรฮันเตอร์ตุ๋ยกลางไปแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมาก รอเวลาครับผม51 52 53 54โยนปั๊บ นะฮะ แค่นี้เราก็จะเวล13แล้วครับผม
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไป เยี่ยม
Know your place, peasant.
นี่ผมสุดยอดแล้วฮะ
They are afraid.
บัตบัตบัต
ซ่อนความรักเอาไว้ในหัวใจมาแค่ไหนก็จะไม่ยอมพูดไป
เอาอะไรเอา
นะร้องเพลงแบบคนอารมณ์ดีอะไรเงี้ย
Will get the axe. Give me a
ไป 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 เพื่อนมันคงจะงงว่าไอ้เหี้ยนี่มึงจะฟาร์มให้เวล25เลยยังไงวะอะไรเงี้ย
They are afraid.
แต่ว่าไปผมฟาร์มไวกว่าเก็บเวลกลางเลนเหนือเนี่ย
โหพี่เจเขาจะฟาร์มจนเกิดอะ
<laughs> 51 52 53น่าตีแล้วก็ลากไป
Watch out!
ร่างหา
Break their spirit.
ไป เห็นไหมล่ะ
Yourselves. Someone will get the axe.
หมาเพียบเลยเยี่ยมหมุนหมุน
โอ้สกอร์สวยว่ะ1 2 3
Let's break.
โอ้สกอร์แซงก็สวย3 2 1
To those who wait.
ไงโดนกดแบบผมเลย
เชี่ยข้างบนข้างบนข้างบน ไหนหาวแม่งจะไหลเหี้ยเนี่ย
Now then, know your place, peasant.
ไม่ไหวไม่ไหว
Double
บัตรเก็บหน่อยข้างบน
เอาตัวนี้ครับ
สวย แหมบังอาจมาหลอยเราในป่า
เอาเลย ดันกลาง
มาได้ PK ละ เดี๋ยวไล่แก๊งละ
สวยครับบา โอเคครับ รอเราออล่างเลย
เขาเรียกฟาร์มขั้นเทพเป็นไงอ่ะ โอ้โหเงินไหลมาเทมาครับผมคุณผู้ชม
หมัดนะเล่นรูน
นะฮะเราขายทิ้งวาร์ปไป ซื้อวาร์ปไปเลย เราได้ PK ฮะเราเปิดให้จังหวะสวยๆครับผม หาเลยหาเลย
หาเลยครับ
กลับหมดแล้วมั้งเนี่ย
สเต็ปที่เขาแข่งกันเลยอ่ะ เดี๋ยวเจอโนวาเดี๋ยวเจอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม คอยดูผมให้ดีๆนะเดี๋ยวผมจะเปิดแบบจังหวะสวยๆฮะ ต้องหาในป่าดิหาในป่าดิ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ มึงจะไปไหนฮะ ไปไหนพี่เดไปไหน
ลืม
โอ้โหโอ้โหถึกอะมึงถึกอะถึกอะ โอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ สวยโมหัวโมหัวก่อน โมหัวโมหัว เอาใคร
เอาอยู่เหรอ
แหลมใครแหลม ถึกครับผมไม่มีอะไรฮะนอกจากความถึกครับตอนนี้ ในป่าในป่าในป่าใครวอมาเดน ป้อมเลยป้อมเลยถ่ายเลย ถ่ายป้อมเลยถ่ายป้อมเลย ข้างบนปล่อยแม่งไป
มาริเคนมันไปไหนวะ
ข้างบนข้างบน
เออพี่ตอนแรกอะ ที่ผมฆ่ามันเสร็จอะไม่ค่อยเห็นมันเลย
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ไม่เห็นแล้ว
ไล่เก็บตัวหลังไล่เก็บตัวหลังเก็บตัวหลัง นะฮะ ไล่ล่าตัวหลังครับ พีเดมึงพีเดเหรอแต่มานากูหมดแล้วพีเดเหรอพีเดกูมานากูหมดนะเว้ย
โอ้โห
มึงอะไรเฟดเหรอเฟดเหรอ
ไอ้เฟด เดี๋ยวมึงเจ็บ
พอแล้วพอแล้ว ถอยเลยถอยเลยวาร์ปมาแล้ว ถอยเลยถอยเลย เยี่ยมฮะจังหวะนี้ ทีมผมทำค่อนข้างดีครับผม แต่ก็รู้สึกว่าทีมมันแม่งแจ๊ดว่ะเดี๋ยวมึงออกก่อสะท้อนมึงเดี๋ยวรู้ เอาชิบหายละ วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย เอาสู้เว้ย สู้ได้เหรอเออโหเวลห่างเว้ยสู้ได้เว้ยเวลห่างเว้ย
Know your place, peasant.
เออ ใช้ได้ใช้ได้ เอายอมแพ้เลย what the fuck ฟาร์มจนเกิดอ่ะเป็นไงอ่ะ เออ วาร์ปลงกลางครับผม เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ มังกรไม่รออ่ะมังกรนี่ถ้าบิงถ้ารอบิงหน่อยนะเมื่อกี้ มังกรระวังนะ เดี๋ยวรอซ้อนให้
เจ้าขอพรได้หนึ่งอย่างเจ้าจะขออะไร เจอเทพเจ้ามังกร
อยากออกอายว่ะแต่แม่ง ที่เก็บของไม่พอ
<laughs>
จัดไหมตรงกลาง
โอ
อ้าวไอสัตว์ห่าววะถอยก่อนมังกรถอยก่อน
้ ไอเฟสเดี๋ยวมึงเจ็บเดี๋ยว
นายห้าวอยู่แถวเนี้ย มา ต่อยมึงทั้งทีมเลยสัตว์
Invisibility.
เอาไหมอะมึงฮะเอาไงอะเอาไงอะ พ่นไฟปุ๊ดปุ๊ดพ่นไฟปุ๊ดปุ๊ดบอกค่อยสิไปชายแดนบอกค่อยสิไปชายแดนไอ้สัตว์เอ้ยเป็นไงอะมึง ฮะ
ไอ้เหี้ยกูเมาอยู่คนเดียว
เออ โอ้ยสะใจโมหัวไอ้เหี้ยนายหาว
Indubitably.
นะฮะ ได้ข่าวว่าฟันแรงครับผมฟาดหัวไปเลยเจอขวานฟ้าหน้าดำฮะ
อันดับ
อ้าวไอสัตว์ขอยอมแพ้ทั้งนั้นไอ้เหี้ย
จี
โอ้โห เป็นไงอะฟาร์มจนเกิดอะ โอเคฮะขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมที่รับชมแต่แรกจนจบนะฮะก็เป็นไงอะสเต็ปของผมนะฮะอะไรก็เอาไปใช้ได้ฮะผมก็ไม่ใช่มีผมคนเดียวหรอกที่ใช้ก็มีเยอะก็สเต็ปก็คล้ายๆคนอื่นนะฮะก็เอาไปลองใช้ได้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมทุกคนถ้าดูคลิปผมจบแล้วเนี่ยกรุณากดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะหรือถ้าชอบมากๆกรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย จากนั้นนะฮะมันก็ขึ้นกล่องข้อความที่จะให้เราแสดงความคิดเห็นนะฮะก็พิมพ์ด่าเจ้าของคลิปไปก็ได้นะฮะ <laughs> จากนั้นเรากดแชร์ไปเลยอย่าไปรอ และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยสมัครรับข้อมูลนะฮะหรือ Subscribe นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบาย